สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนค่ะ ในวันนี้นะคะ การอ่านเราจะเปลี่ยนหน้าใหม่นะคะ อ่านหน้าที่ 28 จำนวน 3 บรรทัดแรกนะคะ ในส่วนของทักษะการเขียนวันนี้เราจะเขียนกันในพยัญชนะที่มีชื่อว่าสอเสือค่ะเด็กๆ สอเสือมีหน้าตาดังนี้ค่ะ ตึง สอเสือออกเสียงสอนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เราจะเขียนนั่นก็คือหอหีบค่ะ หอหีบมีหน้าตาดังนี้ค่ะ ตึง หอหีบออกเสียงหอเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเล่นจำนวน2บรรทัดด้วยค่ะเด็กๆ คุณครูแอลคิดว่าเด็กๆคงพร้อมที่จะรับชมคลิปสาธิตแล้ว งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ปออูปู ขออาขา กอเอเก ปูขาเก ซอเอเซ ปอไอไป มออามา เซไปมา กออากา ลออะละ มอแอแม กาละแม หอแอแห มออีมี รออูรู แหมีรู ดออูดู จออำจำ ปออีปี ดูจำปี มออีมี จออำจำ ปออาปา มีจำปา ลออาลา ตออัวตัว ตอโอโต ลาตัวโต คอโอโค ตออัวตัว ดออำดำ โคตัวดำ ทออำทำ นออานา บออัวบัว ทำนาบัว การเขียนในวันนี้นะคะ เด็กๆเราจะเขียนพยัญชนะตัวสอเสือนะคะ ม้วนหัวกลมๆโค้งขึ้น สอเสือเขียนเหมือนลอลิงก่อนแล้วหางยาวนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เขียนลอลิงก่อนเลย หัวอยู่ด้านในนะคะ สอเสือออกเสียงสอนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เสร็จแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ พยายามเขียนให้เต็มช่องนะคะ แล้วตัวหนังสือเราจะสวยงามนะคะ เด็กๆยังไม่ต้องเขียนตัวเล็กมาก เพราะว่าเขียนตัวเล็กมากแล้วจะทำให้มันไม่สวยนะคะ อนุบาลเราเขียนเต็มช่องก่อน บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ ชนะตัวต่อไปเขียนตัวหอหีบนะคะ เด็กๆม้วนหัวลากลงโค้งขึ้นแล้วก็ม้วนลงนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หอหีบออกเสียงหอค่ะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขียนหนังสือเก่งแล้วนะ คุณครูแอลสังเกตเห็นนะคะ อาจจะได้ยินเสียงรถผ่านหน่อยนะคะ เขียนให้อยู่ในแนวนอนนะคะลูก ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนชื่อนะคะ นอ องอนอง นองไม้โท น้อง มอะมะ ลออิลิ น้องมะลินะคะ แล้วก็ขึ้นบรรทัดที่สอง นอองอนอง นองไม้โท น้อง มอะมะ ลออิลินะคะ นอองอนอง นองไม้โท น้อง มอะมะ ลออิลิ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆอ่านจบ อย่าลืมกำชับคุณพ่อคุณแม่ให้เขียนวันที่ให้เด็กๆด้วยนะคะ ในวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ แล้วก็เซ็นชื่อให้เด็กๆด้วยค่ะ ในส่วนของการเขียนแล้วก็การทำแบบฝึกหัดก็ส่งในช่องทางเดิมนะคะเด็กๆ สำหรับช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในส่วนของการป้องกันโควิดก็อย่าลืมนะคะ เราต้องทำตัวให้แข็งแรงการ์ดอย่าตก ถ้าออกไปไหนก็ต้องสวมใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ